อ่าสวัสดีนะครับวันนี้พวกเรานะครับสองคู่จิ้นนะครับอยู่ในช่วงสองคู่จิ้นสยองขวัญเราก็จะมาเล่าเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์นะครับแต่ละคนที่เคยเจอมาเรื่องราวเกี่ยวกับผีเรื่องราวที่มันแปลกๆหรือเรื่องราวที่มันน่ากลัวต่างๆนะฮะเอ่อน้องฟิล์มครับน้องฟิล์มเนี่ยเชื่อเรื่องผีไหม
ก็เชื่อนะก็เชื่อ
อืม แล้วจูเนียร์เราเชื่อไหมเรื่องผี
มันไม่เคยเจอไง มันก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบ
อืม
มันจะยังไงจะเชื่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอไง
อืม
อา
เราไม่มี sense ด้านนี้เลย
อ๋อไม่มี
อือฮึ
sense ไม่เคยเจอไม่เคยสัมผัส
ไม่เคยไม่เคย
ทีเนี้ยแต่ละคนเนี่ยต้องมีบ้างแหละประสบการณ์อย่างน้องฟิล์มเนี่ยเคยเจอฟิล์มเคยเล่าให้พี่ฟังแล้วตอนนั้นฟิล์มเจอเป็นยังไงบ้างครับไหนลองเล่า
ใช่
ก็ตอนนั้นอยู่ที่บ้านนอกอยู่จังหวัดสุพรรณใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ไปงานเลี้ยงกับพ่อแม่
อืม อายุประมาณเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็ประมาณกำลังจะขึ้นปอะอยู่อนุบาลกำลังจะขึ้นปหนึ่ง
อา ๆเริ่มจำความได้
อ่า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 ยังเด็กอยู่
เออ นั่นแหละก็ไปงานเลี้ยงเสร็จอะไรเงี้ยพอกลับบ้านมาก็นอนปกติไม่มีอะไร
อืม นอนกับใครบ้าง
ก็เราอะนอนกลางพ่อกับแม่นอนริมเออ
อืม
อา
และทีนี้ก็อะไรวะนึกก่อนแล้วทีนี้นอนไปสักพักก็มันมีแสง
อืม
ทีแรกมันมีแสงก่อนก็มอง
เราหลับเราหลับไปยังตอนนั้นอะ
ตอนนั้นหลับไปแล้วแล้ว
รู้สึกตัว
ตื่นตื่นขึ้นมารู้สึกตัวขึ้นมามันก็จะเป็นแสงเขียวๆทีแรกเราก็ไม่ได้อะไรเราก็หลับตาต่อสักพักมีมาเป็นเสียง
อ่า อืม อืม อืม
เสียงแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วก็
โอ้โฮ
เริ่มคิดแล้วเฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
อะไรวะ เออและและทีนี้ก็เสียงดังขึ้นดังขึ้นเราก็เลยลอง
เหมือนมันเหมือนมันเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆ
ใช่เหมือนค่อยๆมาเรื่อยๆเราก็เลยลืมตาเลยแบบลองแบบกั้นใจดูอ่ะ
อืม อืม
ก็เห็นเป็นเหมือนผู้หญิง
อืม
มีเป็นเหมือนแบบชุดเขียว
โอ้โฮ
อืม
อ่าแล้วก็มีรอยแดงๆเหมือนแบบเป็นคราบเลือดอ่ะ
โอ้โห
เออแล้วก็
แล้วเขาทำอะไรอยู่ฮะ
แล้วก็เหมือนอุ้มเด็กอุ้มลูกอ่ะ
อืม
อยู่ตอนนั้นเมื่อก่อนอยู่บ้านนอกใช่ไหมมันก็ยังไม่มีตรงมีเตียงอะไรเงี้ยก็นอนในมุ้งอ่ะเอออยู่หน้ามุ้งเลยแล้วทีนี้ก็เหมือนอุ้มลูกเงี้ยแล้วเสียงก็เอ๊ะอย่างเงี้ยยาวไป
อืม อืม อ
ขนลุก
เรื่อยๆอ่ะ
ืม
อืม
เออ
ขนลุกเลยอะ
ยาวยาวไปเรื่อยๆจนค่อยๆเหมือนเขาค่อยๆไปกับเสียงด้วยอ่ะ
อ่าลอยไปตาม
ค่อยๆลอยไป
อา
เสียง
ทีแรกก็คิดว่าเอ้ยมีสลิงหรือเปล่า
อ่าอ๋อ
<laughs>
มีสลิงอืม
แต่แต่ตอนนั้นคงไม่มีใครมาเล่นหรอกอ่า
อ่าอ่า
ใช่
ก็พอลอยไปก็ลอยไปหลังบ้านใช่ไหมแล้วเสียงก็หายไป
อืม
แต่แต่ก่อนที่เสียงจะหายไปแป๊บนึงอ่ะน้าบ้านนั้นมีน้าอยู่ด้วยน้าก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเสียงอะไรวะ
อืม อ
เอือ
มแสดงว่าน้าเนี่ยก็ได้ยินเหมือนกัน
ซึ่งได้ยินเหมือนกัน
ใช่
แต่ไม่เห็นแต่เราอะเห็น
ใช่ ใช่
แล้วทำไงต่อครับตอนนั้น
และ
feel ตอนนั้น
โหพอเห็นเสร็จ เท่านั้นแหละคุมโปงกอดแม่เลยจ้ะ
อืม แล้วเราพยายามเรียกแม่เรียกอะไรไหม
ไม่อ่ะตอนนั้นไม่กล้าแบบมันกลัว
อืมกลัว
เออแล้วแบบว่าตอนนั้นเรายังเด็กอยู่ด้วยกลัวพูดไปก็คงแบบไม่มีใครเชื่อเราอ่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราจำได้เพราะว่ามันติด
อืมแล้วพอ อืม ครับ
มันฝังใจ
อยู่ในใจใช่เออแต่นาก็ได้ยินนาก็เลยแบบลุกไปดูหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มี
อื ม อ่า
อ่าและพอตื่น
เสียงน่ากลัวด้วยครับเสียงต้องน่ากลัวด้วยครับ
เสียงน่ากลัวเหรอ
อ่าเสียงน่ากลัวทำเสียงแบบน่ากลัวน่ากลัวด้วยครับตอนเล่า
ที่เรา
ก็พอตื่นมานะครับก็
อ่ากู กูว่าเอาแบบเดิมดีกว่า
อะฮะว่ะ
<laughs> แบบเดิมดีกว่าอืม
ก็ นาก็ไปดูก็ไม่มีอะไรแล้วทีนี้พอตื่นมาผ่านประมาณสองวันอย่างเงี้ยแล้วก็อึดอัดอ่ะก็เลยลองบอกกับแม่ไป
อืม อืม อืม
อ่าแล้วทีนี้
ถามแม่เลยว่ามันอะไรมีอะไรหรือเปล่าประวัติ
ใช่แม่ก็คงแม่ก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราก็ได้ยินแม่อะเขาคุยกับผู้ใหญ่อีกบ้านหนึ่งเขาไป
อืม
อา
คุยอะไรกันไม่รู้แต่เราได้ยินเขาบอกว่าเนี่ยบ้านเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะมันเคยมีแบบว่า คนแบบว่ามาแบบทำพิธีเหมือนแบบว่า บ้านเลี้ยงแบบวิญญาณเลี้ยงผีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ บ้านเลี้ยงผีผี
ใช่แล้วเราแล้วเราไม่รู้เราเข้าไปอยู่เราไปซื้อต่อเต้นก่อนไหม
ช่วยปิดโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
อ่าโอเคต่อเลยครับน้องฟิล์มอ่ามีเลี้ยงผี
ใช่
เขาบอกไหมครับว่าเลี้ยงผีนี่เลี้ยงยังไงเอาข้าวให้กินอะไรอย่างนี้
อืมก็อย่างเงี้ยแหละ
ประมาณนั้นอืม
ให้กินอะไรอ่ะใบไม้
<chuckles> กินหนอนเงี้ย
นึกว่ารู้อ่า
<laughs> ไม่รู้ไม่เคยเป็นอ่ะ
อ่า
อ๋อ
<laughs> นี่น่าจะรู้นะเป็นผีอยู่ <laughs> ล้อเล่นอ่ะ
ก็เรื่องก็มีประมาณเนี้ย
อ่าประมาณนี้นี่คือเจอตอนเด็ก
อ่า ใช่แล้วพอเราโตเราก็ย้ายบ้านไป
อืม
คือจำได้ฝังใจเลย
นู่นไปนี่ไปเรื่อย
อืมฝังใจ
จำได้ฝังใจเลยว่า ชุดสีอะไร อะไร
ๆใช่มันเหมือนแบบ
พอ พอเราเริ่มโตมาเจอขนุนอย่างเงี้ยเราเลยชินไง
มัน เราที่เราเห็นมันเป็นสีเขียวอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีแสงไฟมีอะไรนะแต่ตัวเขาอ่ะเหมือน
อืม
เหมือนเรื่องแสง
มีแสงออกมา
เออ
อืม
เออเราก็เลยเห็น
ใช่
แล้วหัวฟูฟูอ่ะ
อืม
เออ
จริงเรื่องแบบนี้ต้องเจอกับตัวเองเนาะ
อืม
ใช
อืม
ถึงจะถึงจะ
่
ใช่ถึงจะเชื่อ
เชื่อ
ใช่
ใช่
เนี่ยพี่พี่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่
อาเรื่องของพี่ม็อบ
ไม่เคยเชื่อเลย
อืม
อืม
เพราะว่าพ่อเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างแบบ เขาไม่เคยเจออ่ะเขาจะแบบไม่มีจริงหรอกลูกอย่าไปสนใจอย่าไปอันนี้
อา วิทยาศาสตร์
อยู่ไทยมาตั้งแต่เกิดจนโตอ่ะไม่เคยเจอรู้ไหมว่าไปเจอที่ไหน
ที่ ที่ไปเรียนใช่ไหม?
ที่ไป
ประเทศจีน
อืม
อา
พี่ไปเจอเรื่องเนี้ยที่ประเทศจีน
อือฮึ
วันแรกเลยที่ย้ายเข้าไปในหอ พี่เปิดประตูเข้าไปในห้องกลิ่นหอมอ่ะ มันตีเข้าจมูก ปึ้ง
หอม
เหมือนมันมีแรงดันอะจากห้องอะทั้งที่ห้องคือปิด
อาอา
ปิดทุกอย่างอยู่
ๆ
คือหน้าต่างหมดเลย
นะ
ๆใช่
ใช่แต่มันมีแรงดันเข้ามาในหน้าเราอะปึกแต่เป็นกลิ่นหอม
กลิ่นหอม
เราก็ยังไม่เอะใจอะไรตอนนั้นไม่ได้
อา
เพราะมันเป็นอา
สนใจอะไร เวลาผ่านไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็มีเพื่อนเริ่มเจอมีเพื่อนเจอผีอ่ามีเพื่อนเจอผีแล้วก็เขาก็มาเมาท์มอยกันอยู่ในมอมาเล่ามาเล่าให้ฟังว่าเออเจออย่างนู้นอย่างนี้ทีนี้พอกลับเรากลับมานอนกับพี่รูมเมทชื่อพี่ชลิปเป็นรูมเมทพี่ อ่าเขาก็นอนอยู่ข้างพี่เขาก็เอาเอาเปิดประเด็นเล่าขึ้นมาว่าเออเนี่ยน้องคนนึงเนี่ยในในมอเนี่ยเจอผีนะเจออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นระหว่างที่เรากำลังเล่ากันอยู่อะคือเตียงมันจะเป็นแบบมีสองเตียงติดกันแต่เตียงพี่อะซื้อมาเองมันจะต่ำกว่าเขาหน่อยเขาจะนอนข้างบนเขาก็หันหน้ามองตะแคงอะนอนคุยกับพี่พี่ก็ตะแคงนอนคุยกับเขามองเข้าไปสักพักหนึ่งระหว่างที่กำลังคุยกันได้ยินเสียงเก้ง
อืม อ๋ออ่าอ่า
หือ
เก้งอย่างเงี้ย
นาฬิกาปลุก
<chuckles> ไม่ใช่
อ่า
แหม อ่าพอสักพักหนึ่งเราก็เรื่อยๆก็เริ่มเงียบ
<chuckles>
โอ้ย
ฟังจากที่เรากำลังคุยกับพี่ชลิปเนี่ย
แล้วก็เลยหยุดทั้งคู่
อยู่ทั้งคู่แล้วมองหน้ากันสักพักหนึ่งพี่นึกในใจบอกว่าถ้าเกิดเป็นผีเป็นอะไรอ่ะขอให้ได้ยินอีกครั้งหนึ่งเก้งคิดปั๊บมาปุ๊บ
อืม อือฮึ
คิดปั๊บมาปุ๊บ
คิดในใจใช่ไหม?
ใช่เราคิดในใจเราไม่ได้พูดออกไปเราก็เอ้ยกลัวแล้วแล้วพี่ชลิปก็เริ่มแบบทำหน้าได้ยินใช่ไหมม็อบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
นี่ก็บอกว่าเออได้ยิน
เออ
แบบม็อบก็เลยว่าสงสัยว่าจะเป็นไม้แขวนเสื้อห้องข้างบนร่วงมาโดนราวเหล็กข้างล่างหรือเปล่ารั้วเหล็กตรงระเบียง
อืม
พี่ชลิปพูดว่าอะไรรู้ป่ะม็อบนี่มันชั้นห้าชั้นบนสุดแล้วนะ อื
โอ้โฮ
ม แล้วเราก็ตกใจระหว่างที่กำลังคิดระหว่างที่กำลังกลัวเสียงเก้าอี้เลื่อน
อืมคนลุก
อืม
เก้าอี้เลื่อนซึ่งเก้าอี้จะเป็นเอ่อโต๊ะอ่านหนังสือตั้งอยู่ด้านหลังมันเลื่อนเองคือ
อืม ในห้องเราอะนะ
เหมือนมีใช่เหมือนมีคนลากแล้วมันเป็นเก้าอี้ที่เป็นเหล็กอะเวลามันขูดกับพื้นมันก็จะเป็นเสียงคืออย่างเงี้ยพอได้ยินเท่านั้นพี่ชลิปกลิ้งตัวลงมาเลยทีแรกนึกว่าได้ยินคนเดียว
อ่ะ เป็นลากเบา
อืม
พี่ชลิปกลิ้งตัวมาแบบตกใจมากอ่าเรื่องนี้ก็คือเราก็ผ่านไปวันนั้นคือนอนนอนด้วยกันเลย
ๆอ่ะ
อือฮึ
เสร็จแล้วปั๊บพี่คนหนึ่งจะเข้ามาในห้องจะมาเอาเอ่อเอากรรไกรมาขอกรรไกรพี่ชลิปอยู่อีกห้องหนึ่งวันนั้นนี่ไม่อยู่จะไปหอเพื่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตอนไปหอเพื่อนเจออะไรด้วยอ่าทีนี้เขาให้พี่นันพี่มูซาสองคนเข้ามาด้วยกันในห้อง
อา อือฮึ
อ่าเขาก็เดินเข้ามาแล้วทีนี้ประตูอ่ะพอเปิดประตูเข้าไปมันจะเห็นประตูเอ่อเป็นประตูระเบียงเลยซึ่งประตูระเบียงอ่ะมันจะเป็นกระจกครึ่งนึงเพราะฉะนั้นถ้าเปิดไฟในห้องมันจะสะท้อนเห็น
อ่ะอ่ะ ใช่เห็น
ด้านในห้องถูกไหม
อา
เห็นตัวเอง
ระหว่างที่เขากำลังจะเดินไปหยิบกรรไกรเนี่ยเขาก็มองไปที่หน้าต่างแล้วเขาก็หยุดแล้วพี่ที่อยู่ข้างหลังเขาก็หยุดเหมือนกันแล้วเขาก็มองไปรู้ไหมว่าเขาเจออะไรเขาเจอผู้หญิงยืนทำท่าอย่างเงี้ยอยู่ด้าน
อือฮึ
ทำไมอ่ะ
หลังเขานะอย่างเงี้ยแล้วก็ก้มหน้าอยู่ด้านหลังตรงประตูทางที่เขาต้องเดินผ่านอ่ะ
อืม
เขาหนาวเหรอ
ฮะ
เขาหนาวเหรอทำอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะแล้วแล้วทีนี้เขาหันหันกลับไปหันกลับไปมองไม่เจอเขาก็เลยรีบวิ่งออกมาจากห้องเลยอ่าเรื่องนี้ก็ผ่านไป
อ่าคงของไม่หยิบละ
เรื่องนี้ก็ผ่านไปแต่คือฮือฮากันเลยนะในมอ
อุ๊ย
ทีนี้ปั๊บพี่ตอนนั้นก็เอาง่ายๆไปเล่นไพ่กับเพื่อนช่วงนั้นไม่มีสอบอ่าแล้วก็มีสังสรรค์กัน
อ่า ก็ชิว
เราเล่นชิวๆเล่นไปสักพักหนึ่งเล่นประมาณตีสองแล้วมีเสียงคนเคาะประตูเขาแบบอย่างเงี้ยปังปังปัง
อา
ๆโห
เงี้ยแล้วพวกเราก็เงียบกริบเลยปกติแล้วว่าเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะแต่ว่าจะเป็นพวกต่างชาติคนพวกนี้ถ้าเกิดเขาจะเหนื่อยลุกออกมาเปิดประตูแล้วอ่ะเขาต้องรอให้เราอ่ะเดินไปเพื่อเปิดประตูแล้วเขาจะคุยกับ
อือฮึ
ใช่
เราเลยว่าเอ้ยคุณดึกแล้วนะเสียงดังเนี่ยเบาหน่อย
อะฮะ
อ่า
อืม
แต่นี่ไม่มีครับผมพอเคาะปั๊บเลยเสียงเงียบไปเลยอ่ะพวกเราก็โอเคเลิกเล่นกันเลิกเล่นไพ่กันแต่เราสองเอ่อพี่แล้วก็เพื่อนอีกสองคนอยู่กันในห้องห้าคนนะนอนกันอย่างนี้นะอันนี้พี่พี่จะนอนกลางเลยแล้วก็เพื่อน
อืม
นอนอีกนอนขนาบข้างสองคนเนี้ยหลับไปแล้วแต่พี่สามคนยังนั่งคุยกันอยู่ก็คุยกันเมาท์มอยเสียงดังตามภาษาระหว่างที่เราคุยคุยกันอยู่เนี่ยพี่ได้ยินเสียงเป็นเสียงเหมือนคนถอนหายใจเสียงแบบ
อือหือ
อืม
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ประโยคสนทนาคือสามคนได้ยินเพราะฉะนั้นทุกคนเงียบพอเงียบเสร็จมันก็พูดต่อสองคนมันก็พูดต่อพี่ก็เลยพูดว่าเฮ้ยมึงไม่ได้ยินเหรอมันก็เออได้ยินก็มึงอะทำเสียงคือพี่ชอบทำเสียงเล่นอย่างเงี้ยอยู่แล้วมันก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเป็นพี่พี่ก็เลยบอ
อะฮะ
อ่า
กว่าอ้าวถ้าถ้าเป็นกูแล้วกูจะถามมึงทำไมกูไม่ได้พูดแค่นั้นแหละมองหน้ากันแล้วก็ลงล้มตัวลงนอนเลย
อืม อืม
ทีนี้จำไอ้คนที่มันหลับได้ไหมคนแรกเลยคนที่นอนอยู่ฝั่งเนี้ย
อืม
อ่า
มันตื่นขึ้นมากลางดึกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่ามันตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วมันเห็นอะไรตอนเช้าพี่ตื่นมาเตียงมันนอนเบียดมากเพราะนอนกันห้าคนแต่เพื่อนอ่ะนอนห่างจากพี่ไปมากเลยเว้ยคือนอนแบบอ้าวทำไมมึงมึงรังเกียจกูอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
อา เหมือนเว้นที่ไว้
เออเว้นที่เอาไว้เรานอนสบายเลยก็เลยถามมันแบบมันก็บอกว่าก็เมื่อคืนน่ะกูนอนตะแคงกันอย่างเงี้ยแล้วพอกูจะพลิกตัวไปอ่ะกูก็เหมือนติดใครเหมือนติดมึงอ่ะเออเหมือนพลิกไปแล้วติดตัวมึงอ่ะกูก็เลยต้องนอน
อา อา เออ
อ๋อ
ท่านี้ตลอดทั้งคืนเลยเพื่อนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็พูดเหมือนกันทั้ง
โห
อา
ที่พี่เป็นคนนอนไม่ดิ้น
แล้วก็นอนท่าไหนท่านั้น
เออแล้วพี่นอนพี่นอนท่าไหนท่านั้น
เออ
แต่มันบอกว่ามันติดเหมือนมันติดอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ปั๊บเราก็อ่ะเราก็ผ่านไปทีนี้เพื่อนไอ้คนที่เป็นทอมตื่นขึ้นมา
อือฮึ
แล้วบอกเออม็อบเมื่อคืนเนี้ยมึงทำอะไรวะทำไมไม่ยอมนอนบอกเฮ้ยกูนอนมาตั้งนานแล้วกูก็เห็นมึงนอนเล่นโทรศัพท์อ่ะเออกูบอกเล่นโทรศัพท์ถ้าเล่นโทรศัพท์มันก็ต้องมีไฟส่องหน้ากูดิมึงเห็น
เออ
ใช่
หน้าป่ะบอกเออว่ะไม่เห็นถ้าลักษณะเป็นไงถ้าให้เดานะมือจะอยู่ประมาณเนี้ยอืม
อุ๊ย
อืม
คนเดียวกันเลยอะ
มือจะอยู่ประมาณนี้ทีนี้พี่ก็เริ่มเฮ้ยตกใจแล้วเลยขอโทษขอโพยไป
อะฮะ
ทีนี้มีวันหนึ่งเหมือนกันมานั่งเล่นเน็ตกันเพื่อนอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งมานั่งเล่นเน็ตกันสักพักหนึ่งพี่ก็เป็นคนแบบปากเสียด้วยความที่เราไม่เชื่อแล้วเขาบอกว่าถ้ามีพลังงานเนี่ยเน็ตจะวิ่งเล่นเร็วนะ
ใช่
อืม
พี่ก็เดินไปเลยเปิดประตูเปิดประตูเสร็จก็พูดภาษาจีนบอกเชิญเข้ามาสิเข้ามาเลยพูดว่าฮวนหยินฮวนหยินประมาณเนี้ยแล้วเน็ต
อืม
ปากหมามาก
เน็ตไวเลยครับเน็ตแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดโหลดซีรีส์โหลดอะไรปกติเน็ตหออืดมากอ่าวันนั้นผ่านไปจนสักพักหนึ่งเพื่อนคนนี้มันจะกลับหอก็เลยลุกกันไปสามคนมันมาห้องพี่สามคนมันก็เดินกลับไปตึกมันจะเป็นรูปตัวยูปึ๊บ
อือฮึ
ปึ๊บปึ๊บ
อ่าอ่า
อ่ะนางก็เดินเดินคิดตามนะเดินแล้วก็เลี้ยวซ้ายรอบนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบนึงห้องมันจะอยู่มุมสุดตรงนี้
อา ๆ
อ่าเป็นตัวอยู่
อ่ามันก็เดินเดินเดินเข้ามาที่ห้องระหว่างที่เพื่อนคนที่เป็นทอมที่เล่าให้ฟังมันกำลังไขกุญแจอยู่เพื่อนผู้ชายยืนอยู่อย่างนี้แล้วไอ้ผู้หญิงคนนี้อยู่หลังสุดอ่ามันก็เปิดประตูเปิดปั๊บแล้วก็เดินกำลังจะเปิดประตูกำลังจะไขประตูเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังมันก็เฮ้ยมึงมึงเร็วๆรีบไขรีบไขรีบเปิดประตูเร็วๆไอ้อะไรวะก็รีบไขประตูผลักเข้าไปพรึบเข้าไปในห้องปั๊บก็ปิดประตูปั้งแล้วก็ถามมึงเป็นไรวะเฟยมันก็บอกว่าระหว่างที่มึงกำลังไขกุญแจอ่ะกูรู้สึกเย็นๆเสียวๆข้างหลังกูเลยหันหลังไปมอง
อ่าอ่ารีบไขไป
อืม
แล้วกูเห็นผู้หญิงอ่ะยืนอยู่ตรงมุมรูปตัวยูตรงเนี้ยยืนอยู่ในสุด
ว่า
แล้วมันมีไฟเหลืออยู่ดวงเดียวตรงนั้น
อืม
อืม
และที่มันบอกเร่งเร่งเร่งอ่ะเพราะผู้หญิงคนนั้นอ่ะยืนอย่างเงี้ย
อุ๊ยอะไรอะ
ยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วค่อยๆเดินเข้ามาอย่างเงี้ยเดินแบบเดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยก้มหน้านะผมปิดหน้าแล้วเดินแบบดึงดึงดึง
โอ้
มันก็เลยรีบวิ่งให้ไขไป อ่าแล้วสรุปอะไรไหมพี่ชลีเขาไปสืบมาว่าห้องที่พี่พักเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือว่ามันเป็นนักเรียนจีนคบกับ นักเรียนต่างชาติ
อืม
แล้วนักเรียนต่างชาติคนนี้เขาเรียนจบปีหกเขาก็ต้องกลับประเทศเขา
ใช่
แล้วผู้หญิงคนนี้ท้อง และติดต่อแฟนไม่ได้เลย
อือฮึ
เลยมาที่ห้องของผู้ชายเสียใจมากมาที่ห้องของผู้ชายแล้วก็ ปีน รั้วระเบียงอะใส่ส้นสูงคือนางแต่งชุด เดทอะใส่เต็มใส่สวยเลยและตอนคือส้นสูงอะถ้าเวลามันเดินขึ้นตรงเหล็กอะมันจะดัง
สวยเลย แกง
แก๊กแก๊ก
ก้อง
แกง
แก๊ก
อ่าแล้วเขาก็กระโดดลงไปแล้วก็ตายตรงตึกนั้น อืม อันนี้คือเรื่องที่ไปเจอมา อืมแล้วของจูเนียร์เนี่ยไม่เคยเจอเลยใช่ไหมตั้งแต่เกิดมา
แล้วทำไมเขาทำผ้าทำมือ
เออพี่ก็สงสัยว่าเออท่านี้มันคืออะไรวะอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาพยายามจะสื่ออะไรสักอย่าง
มันแสดงถึงความผูกพัน
ไม่
ของเขาหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ที่เขายังผูกพันอยู่กับตึกนี้อะไรเงี้ย
เรื่องราวสยองขวัญยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามชมในตอนต่อไป
ไปตัดสินใจถามอาจารย์เขา
อืม
เขาก็บอกว่าเราอะ เอาเลขทุกอย่างไปดูวันเกิด ทะเบียนรถ
เบอร์โทรศัพท์
อืม
เบอร์โทร ทุกอย่างเราขาดหมด
คือชะตาขาด
ชะตาขาด